สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ แตงเมล่อนนะครับ หรือ แตงญี่ปุ่นนะครับ แตงเมล่อนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเรา ปีนี้เราปลูกไว้2สายพันธุ์นะครับ บังเอิญว่าเห็นความแตกต่าง ระหว่างแตงเมล่อนที่ปลูก2สายพันธุ์เที่ยวนี้นะครับ ทางสวนเราปลูกลงในถุงนะครับ แต่ว่าการให้น้ำใช้วิธีการรดน้ำเอานะครับ ตอนนี้เมล่อนได้ระยะประมาณ 50 กว่าวันนิดๆครับ 55 วันโดยประมาณนะครับ อันนี้ว่า อยากจะแนะนำสำหรับ เพื่อนมือใหม่นะครับ ที่จะปลูกเมล่อนนี่เราปลูกมา 2-3 ปีแล้วนะครับ แต่ปลูกไว้ทานเอง แต่ละปีก็ใช้สายพันธุ์ไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งปีนี้ มีอยู่2สายพันธุ์ ซึ่งเห็นความแตกต่างกันมากก็เลย ทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆ ที่จะปลูกเมล่อนนะครับ จะได้ไม่ท้อนะครับ ใครจะปลูกก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะครับ พันธุ์ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นพันธุ์ ซันเน็ตนะครับซันเน็ต ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคราแป้งมากเลยนะครับ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ ดูผลนะครับ ต้นนี้ ลูกหนึ่งก็โลกว่าแล้วนะครับ ผมเห็นต้นสมบูรณ์ ผมก็เลยปล่อยไว้2ผลเลย2ลูกเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ เอาไว้2ผลเลย ส่วนต้นอื่นๆก็ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยเอาไว้แค่ลูกเดียว นะครับ เนี่ยครับดูลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ก็ถือว่าลูกโอเคอยู่นะครับ ได้มาตรฐานอยู่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นู่นเลยครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งจะไม่บอกชื่อสายพันธุ์เขานะครับ เราเห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่อยู่นี่ ถุงติดกันเลยนะครับ แต่ว่า ราแป้งลงเฉพาะสายพันธุ์ ให้ดูลักษณะผลแล้วกันนะครับ อายุก็พอๆกันนะครับ ผลที่เห็นอยู่นี่ก็ประมาณ 25 วันแล้วนะครับเพื่อนๆราแป้งลงเต็มเลยนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงผลนะครับ จะไม่บอกชื่อสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ผลสวยนะครับ แต่ว่าไม่ทนกับราแป้งนะครับไม่ทนกับราแป้งเลย นะครับ ซึ่งก็ อาการโคม่าอยู่แต่ว่ายอดเขายังแตกยอดใหม่อยู่ยังพอที่จะเลี้ยงผลได้อยู่ก็เลย ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ปลูกอีกก็คง ไม่ปลูกแล้วล่ะครับเพื่อนๆถ้าจะปลูกก็ปลูกซันเน็ตดีกว่านะครับ ถึงแม้จะ ให้ผล ลูกโตบ้าง เล็กบ้างก็ยังดีกว่า โรครบกวนเยอะนะครับเพื่อนๆก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะครับท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับรู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ